bài lại, sảng bài đi mọi người, mọi người, ôi, <laughs> in mà đi, ai, phun đàn hà, rạc thôi nó, con mẹ không đi, mà bừng, ôi, giật đi, khẩu hết hủa hít, năn vấn đề, ống phụ tố nó thôi, thuốc à, ừ giật bọc bọc chạy hủa con, mẹ, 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 กุกใหญ่ๆเลยกกยานี่นะกกยานี่มามากระจายบ่กกมากระจายแม่นซะบ่แม่นกกระจายเนาะอยู่แดนมันแต่รักไผผูรักไผทางนันอันนี้อันนี้ทางเนาะอันนี้ทางแล้วก็ไปหารักนี่ลักเด็ดี่หันเนาะไปฮอดรักไผอือไปเออฮอดักไผ ใหปจอยให้จอยย่างแม่นอันนี้อันนี้ฮอดลักนี้นี่ฮอดลักนี้ย่างมาทางนี้เลยนี่สิพามาเบิ่งโอ้่ว่านั่นละไขเนาะถแล้วปลูกเนาะมาฮอดนี้มาฮอดนี้โอ้มีฮอดยน้า่นะแม่นอันนี้กมานี้ แมนฮารุอ่กสิมานนี่ให้ได้ครอบครอ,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 องเลยไม่มีกันแล้วเนาะนี่นี่คือคือ,อบบแมนทางน,นะแมนแมนอันนี้บบแมนทางนี่รักปูเลยก็ฝนตกเลยนี่มาฮอด์รักปูดนี่เลยเนาะเด้งเด้่รักปูดนี่้รกคาผู้แหละไปหาผู้ เจ้าภัพุ่นเนาะอันนี้อันนี้ควงกว้างอันนี้เนาะคยาวอันนี้ยาวบ่บ่แม่นกว้างบ่กว้างควงนอันนันว่ายาวก็ฝนก็ตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยดีแต่ว่าสะท้อเอาคันจ้องมาโชคดีลานพ่อยนี่ก็สิเลาะไปตามคองหัวนี่เนาะตามหัวนี้พุ่นแหบ่รถจอดพุ่นเนาะพ่่พ่นอันนี้สิเป็น3ต้นเนาะ สตอนดินอยู you know, ่พ uh, ี่เด้อยะอยู่บ้านทอนซิมแมนบ่เฮยนอกอีละนอกอีนอกเจ้าเฮยลกันอ๋ออันเ่กลางนะดียวต้องวัดเด้อนีนะอันนั้นเด้นน่ะเห็นบ่เห็นอยู่แต่ว่าางนี้กนี้เนาะเอออันมองนั้นนี่มันเป็น3ตอนเด้อันนี้นะตอนนึงนี่มหาลักลักดินนั่นกับลักดินนี่แม่นบ่ แ,แต่ดินตัวนี้ไปหาหิมหัวนั่นบ้านอันนี้เป็นสามตอนเลยว่าน,นี่เ็นนมากาแมนแมนอันนี้มันเป็นดินนี่วันเลยสิบเอ็ดนาทีไทยปลูกมันคือสิงามเนาะนบอกไปเบิ่งดูทางนั้นแกแมนเดียวเทั้งตะบุกเปิ้ลเลยสิบเอ็ดนาที ่ใส่ลักเด็กทางนี่บอกคือผมเรียว่าเพิ่นเอาตามนี้ก็อันนี้ก็สิคุ้มนลักุนี่ยแน่นเลอืนี่ก็เนาะไปไปหัวนี้เนาะอืกกยังเฮยองเพิ่นกําลังทางเพิ่นสิบุกเบิกอื บาดเอ้ยวัลโหลอัสดีอวัเด้แต่จึงเต่ามาอยู่น้องเต่าบ่ขายเบียร์อยู่น้องเต่าบ่างมาลึกไอจั่นไอขายเบียร์อยู่น้องเต่าขายบุหรี่ก็ขายยังไปนำแล้วนี่นี่ขายบุหรี่ทำไม เดินเฉยเม่กระจู oh, oh, here, oh, well, we ้ไอเว้นหมวกแม่กระจูอ่าได้ชื่ออะไรดิเพื่อสิได้เห็นนะเดี๋ยวชายก็โอ้ยช่างดิช่างดิไอช่างดิไอช่างดิหนิเห็นแต่พูดแหละเนาะควมมันจะควมกวมคมยาวเป็นห้องเนาะแต่รักไพ่พูดแหละเป็นมาฮอดพี่มันเป็นสามตอนเลยอย่งนี้โอ้ถ้าได้แบบอันนั้นเนาะเฮ้ยสามตอนเนาะคากรีเนาะอ้าวใช่ป่าวิ่นทางแล้วแหละ อือเจาะอีกได้ล่ะค่อยไว้อยู่หันอ <t> ัน <dragon> น <risque> ึง่อ่เนาะขออยู่หันเจ้านึงไดบ่นั่นเพิ่นเจาะแหอืมนั่นคนนตี้ล่ะว่าอดินเพิ่นก็อยู่นี่บ่ซื้อ้ออจาจซื้อให้อยู่นี้เนาะดกันดกันบ่เลยเนาะขเฮ็ดหัวเฮ็ดแกงบ่ได้พ่อพี่น้องเยเนาะจั ท um. all, oh. okay. ั้ง <facial> นี้ก็เห็ดอีกแล้วาะซืสอประมาณนี่แหละของกลัวจะหาวัดรถจอดเพิ่มเป็นรถจอดแบบหนทางเนาะทางตรงทางกลวงได้อืมโอเคแต่หนทางแล้วหนทางกลวงครับเจ้าในนี่ขึ้นอีกนั่นเลยเลือปลูกมันเลยเนาะถูกมันแต่ผดไอเห็ดก็มักเข้งหรือว่าเฮยอย่างนี้นกันเห็ดหมากวันนี้ nó no. mình đồn nè có một kinh đình đòn toàn nhà ngam đây đình thần còn vụ bở lâu ngam xe còn cho sáng có bún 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 như không nào cho xeo vô ờ đây lạc đình đây phút đây. đấy trời ơi phù ờ phù, Họt phù. ờ รักดินอี่เด้นี่มหอดพี่หลักตรงนี้โอ้ยอย่าเหยียดนะล่มนะมหอดพี่รักอ่ะเล่นละขวงมันปมยาวมันก็บปุ้นลักไฟพุ่งภาครถไป เนาะผนังนี่ง่ายง่ยเลยนี่ผนังแบบนี่ผนังคนมา,นานขิดดินคนยังสีคู่นี่อยู่ได้ตามผนวาตะกี้นะผนางนะถ,ถ้าถ้าสิคือผนวกอะไรผนวาตะกี้นะ่ะว่าคนยังสีเนะอากีดินมาคุน้คนอายุอันนี้สิตอเน,นืน่งเนาะมาหนิเนาะไปหาลัก บินนีตนนต่ตอนนั่งไปฮันตอนนั่งก็ใส่ได้ได้เฮ้ยน้ำนะเนาะเช้าว่าประจอยเนะาะเส,ะ <c oughs> สียง, <c oughs> ยงรถกโฆษณานวันไวกะกว้างมันมุนเลยมันมุนเลยมันมุนเลย

วะลูกเพื่อหายนะลูกเพื่อว่ายก๊กน้ำอืมกว้าล้วก็ว่าวยู่กว่ากว้งอนนี้กงว่าห่อนบ่แดดแต่ว่าห่อนเนาะ Xăm cắn Một cái xăm cắn nữa đó Ừ Thì sang nữa nó Thì này nữa nó Thì sang nữa nó sang nữa nó Thì sang nữa này Thì sang อยู่ประตูวัดชนะว่าสิบปุกสิบปุกเฮือนกับโบมีเงินได้ปุกตูบอะปุกตูบมาลูกปุกตูบขายเบีอาขายบ่ดียังลอยไปนำตึงเึงตึงเึงตึงเดืองตึงห่าลานก็ฮือว้าวว่าจะมาอยู่บ่เต็ดเด็เต็ดเด้เห็แหลมดีนี่อยู่กับไอทิดอหรออยู่กับไอทิด

อือดีแล้วีเจาอีกจิเด้ยจพงเดิางเอ้ยฮงเด๋หลานเอ้ยอันนี้บลูบบบบลลจะเอาบลูบบหน่อยนะเอาบลตบหน่อยเือนอยู่เขื่อนนะวะอยู่แล้วงามเลยล่ะอันนี้เขินเขืนเนเขืนโอ้งามเขือนเลยซล่วันหน้หอะ Để <cười> rồi, ừm, <laughs> hải, rồi, hải cuồng nó năng hải, bỏ này, rửa bờ phải, này ơi, ăn, đâu à <cười> <cười> <laughs> <cười> <cười> mấy cái chua nói này, mấy cái chua đói này bà bà đê bà đê mấy cái chua nói phải đê đi nè cái chua nói phải lè lè đi <laughs> cái chua nói phải khăn chèo mà được không mấy cái trời ơi hết nhăng à khơi hết เอาว่าตุบน้อยนะเอาว่าห้าน้อยเอาว่ตุบน้อยเอาว่าหานน้อยว่ห้าน้อยว่าเขนเลเนเลยไอ้ติอ้นอมมือเอ้ยมืดเอ้ยมือหนฮอยก็จะปลูกมันเหปลูกน้ไม่ขายวะเฮ้ยมือเนี่ยของพ่ายเนะเฮ้ยตันนี้กวางแค่ตัวางแตบดอยู่แต่ว่าหัวเนาะ ตระมาณนี้จะพักแน้วดิ้นแรงนี้นีเนาะดีใจว่าจะมานองเตานี่ฮะฮะอยากกินม่วงได้นอนนังเนาะขจ้เตะขี้เตะ เขมีของน้าบาดเอ้ยบาดชนะน้อยเพทาางเดด้วเหรอเืนเมนเกินเือนโมดนนะเนาะเลยหลานขกเป็นนี่ยิ้มเปิดเปิดอย่านิ้มหวานเหยชาวดำตาเป็ดคอยนี่ติ้มหวานเหยชาวดำตาเป็ดคอยนี่สาวดำตาเป็ดาวดำตาเป็ด อืมสาวาันาวันนี้อันหมวกนี่มันซ้ำคนเลยวันนี้ตะกี้อันตะกี้มันรวมอตะกี้มันรวมจ้าเอาวาไปเป้ามือหอมอรมมกเขาเอาวมือปิ้งเข่าเอาวะเอาไปเป้ามือปิ้งข่ากินนาะวิ่งข่ากินได้ละเนพื้ยางเลยก็เอ้อเอาไปตอกเป้าหลานหูดังไห่เนาะดังงองงองแม่ตะกี้เออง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 งดีกัฝากจูไปแล้วตองเป้า Đọt, đọt, đọt bạc, đọt bạc. đọt to anh <laughs> bị Ni là chất. Huh? Ni đi chất. Huh? Ni là chất. phần đứng là chất. Huh? Ni là chất. Huh? Ni là chất. Huh? Ni là ป้ากวงเลยตัวนี้เนาะตัวนี้ชิเมนชองตอนไปจากอันนี้ชองตอนเนาะมันเป็นสีตอนอันนี้นะเสร็จนี่นะเนาะจ้าของผู้ใดเนี่เพิ่นิปลูกมั้นแต่ว่านี่คือเห็ดเป็นจุกจุกไว้อยู่นี่เนาะอันนี้แล้วเิ่นหงวะข่อยตูนไปเฉยขี่รถนะขี่รถจากนะเมน้องมวยบ่หรือเอหล่าบ่

มานี então, so ่แหละเอ่อสบุนกับบาบ่บ้าบุญบ่สบุนเพิ่นวะบจ้่บ้จ้าของพุทธายบ้าไปไปิ้ซะงเตียงไปของไฟนะรนะซิเออทปลาซีสเพิ่อเจ้าแล้วม้นนี้บ่นั่น่ะสั่งนะใส่ไว้เนาะแล้วอันนี้นะ ของเจ้านะเจ้าแล้ว so ก nice, uh, uh ี huh. Go, uh ่ห huh. น uh ีบอ่ะโอ้แต่กระน้ำใส้ไว้เนาะเอ้ยคนบ่อนี่นะหรือว่าผู้ใดเออแม่แม่เล่นน้ำนอกนู้ฮะป่าอุ้ยโถว่าชนะว่างเนยไปเป็นไปเลยนะฮะลออย่างเดียว เอาน้องไม่นั่งน้องตกันค่ะเย้ไข่บอแม่พาเราก็ได้นี่แล้วไข่ติโม่ลูกกันโหว่าชนาตาเจินนั่นเราสะบูนมาเลยมาก็มาเจอกันอยู่นี่อ่ะยะกระโทิ้วมากบอหนิน้องมวยเท่าเนี่ย พิงมาน้ำบอตันเลยทาคนขับไปไไดก็ดจอดตั้นทางเราไปได้เยอะเลยเราไปได้และเดี๋ยวไปเปลี่ยนสด๊อฟเลยเปลี่ยนแล้ว กูจักแมี่พาลูกพาเต้าะเงินมีกับเปียนลสเตอร์เนาะถ้าเป็นยังไงมันี่ถ้าได้เปลี่ยนสเตอร์ลอตนี่โอ้ก็จริง้เมื่อคืนนี้ขาเราลุ่นอยู่ช่อนเฮือ้อนเอมยู่ขี่นมาสิลุดออกเลยเขาเปมือวะมือเศร้าตีไปชง่นเลยทั้งลาตีทั้งเงินทั้งคนรถคันนี้มาแล้วเขาเลส่งไฟให้นพิ่นโอ้ไฟ่นโบมีบอกเมน อันทูบบบีไฟขี่รถปักไิ่วนี่งมีตาแหนกับขี่ย่านปขี่สะทะเ้าประยู่ทางกลางจ็ขี่ถ่าไปดีเอ้วท่านี้ก็ท่านี้ก็ขวบด้วยไ้ครับขวบคนน้อยไว้ท่านี้กะเอิ้นใส่ย่าพอไปย่าพาไปเ <c oughs> นอมันเด้กเลยเห็ดชื่อรถเพันมันใจแห้งว่ารถเพันมีตานั่งขี่ไว้ใช่ไหมวะเออหัวจ็คเปลี่ยนไรเปลี่ยนอ้าวเอี้ยนะแน่สมควรบอกเปลี่ยนแล้วก็บริเปลี่ยน ดีมันยังถึงถ้วยเขาใส่ไปเลยค่ะเอาอันนี้แตกก็เลยอะไรยังแตกวีจะบัวไปเลยเออเด,อดี๋ยวรุดได้อสิเออพอดีเลยแหละเห็นผังหมักพาลูกไปซ้ำเฮียงหายใจหายกินน้า,าก็ร้ายกี่หลอดหล่อไปหรอมาลอหล่อฮาทางคลิปไม่ดี <c oughs>

ตอนนั่งกับเครื่องแหละนี่นะส่องเบื้องหือนแล้วก่อนไปนอนเลยไต่มาดได้เนอกออกมาจากเพื่อเราจะต้องบอกคอยได้มาอยู่ละโอ้นี่เฮือนครัวเนาะนีะนม่มาส่องเบื้องหื่นพี่น้องเจ้าของเขาไปอยู่ดอกอันนี้นอจะเป็นห้องหน้ำอันนี้จะเป็นห้องครัวเนาะโอ้ห้องนอนเป็น น้องสองหกโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้สะท้องกัสิได้จบคลิปไปแล้วเนาะคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พ,มพ,มพมี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามในสะท้องคือเก้าเป็ดหน่อยสะท้องกัมาหาซื้อต้นไม้เนาะที่้างหลังเพะนะื่อนเนาะเพื่อนก็เอาคามาปลูกเนาะพ่อแม่ห้องน้ำห้องในเรียบร้อยหมดแหละ โอเควันนี้คลิปนี้จะทองก็สิไปแล้วฟรีแวะมาเบ้งที่เนาะโอเคพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้จะทองก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามในสะทองคือเก่าเนาะเพื่บอบอกขามโฆษณาสะทองขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พีพ่พพน,น้องที่ดะที่เขามารับชมคลิปของะาทองที่บอกข่าวโฆษณาสะทองกะ เอารได้ไปเรียงดุคือกาไม่พี่น้องเยใส่ทำมาหากินเนาะไปแล้วเมื่อพี่น้องสบายดีเด้อบัดาสากกุขสุขสนเนาะ